Skylander Link of Hero
ซาวมันจะยิ่งใหญ่ไปไหนวะ ข้าไม่อยากจะเชื่อ ท่านร่วงลงมาจากฟ้าแต่ไม่เป็นอะไรเลยหรือเป็นไปได้ยังไงกันเหลือเชื่อชะมัดเอาล่ะข้าขอแนะนำตัวก่อนข้าชื่อฮิวโก้ไม่ใช่นักร้อง
ยินดีต้อนรับข้าคือมาสเตอร์อีออน ก่อนที่ข้าจะอธิบายอะไรนั้นบอกชื่อเสียงของเจ้ามาที ได้เลยครับข้ามีชื่อว่า เจ ซี บี อืมอ้าวชื่อซ้ำอีกกู เจ้าของช่องแท้ๆต้องมาใช้ชื่อ เจ ซี บี สอง วันนี้เราอยู่กันที่เกม Skylander นะครับ เป็นเกมแนว Team Turn Based อาร์ พี จี ลุยด่านนะครับ ที่ผมชอบก็คือเขามาพร้อมกับตัวละคร monster ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวกว่า แปดสิบ แบบเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ตัวละครในเกมเหล่านี้เนี่ย มีอยู่ในแอนิเมชันซีรีส์ที่ฉายทาง Netflix ด้วยนะครับผม มีทั้งด่านที่เล่นได้แบบง่ายไปจนถึงยากเลยทีเดียว challenge ศึกดวลโหมดผู้พิทักษ์และก็ summon ระบบอีเทอร์สวมใส่ตามแบบฉบับเกม อาร์ พี จี แนว Turn Based อ่ะเอาดิ เป็นไงน็อกเล่นง่ายด้วยล่ะ อ่ะภาพสวยไหมครับ อืม มา โอ้โห ตีแกะ ช่างจินตนาการมีแกะติดจรวดด้วย นี่ยิงเข้าให้ ตาย เป็นไง นี่เดี๋ยวนี่ปล่อยพิษ ปล่อยพิษเขาเรียก ปล่อยพิษ อสรพิษครับ โอ้โหมาเป็น combo ทำไมล่ะทำไมฮะ ลูกไฟแมกมาอืมเป็นไง เป็นไง นี่ นี่ เป็นไงสี่ลูกหนึ่งอ๋อ round one อันนี้ยกสองฮะ round two โอ้โห monster เวลสี่ฮะ กับเวลสี่ นี่พ่นไฟพ่นไฟ enemy turn เออเออโอ้แค่นั้นจิบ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 ทีมผมนี่โคตรถึกครับผมเก่งกับบอทกู เอ้าสู้มาลูกพ่นไฟลาวาฮะ มา เอ็งเข้ามาเลย นี่เดี๋ยวเจอนี่มือเป็นไง ที่ผมชอบเกมนี้เพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะครับ เป็นเกมที่ทำออกมาปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ เขาก็มีระบบ Arena และก็ระบบ Sky Tower นะครับ ที่เป็นระบบ พี วี พี โดยสร้างมาจากซีรีส์ดังมากครับ ในฝั่งตะวันตกมีทั้งของเล่นและซีรีส์แอนิเมชันโดยในเกมเนี่ยจะได้สะสมตัวละครของ Skylander ในรูปแบบมือถืออีกด้วย ข้าขออัญเชิญท่าน monster ทั้งสี่ round one มา ไม่ว่าจะกี่ยกก็ไหวอ่ะเพราะว่าเปิดมาแล้วก็มีป้องกันไว้ก่อนนี่เขามีระบบสอนเล่นด้วยนะครับผมเฮ้ย เอาตรงกลางก่อนเลยเพราะว่าตรงกลางเนี่ยน่าจะเหมือนเหมือนเป็นตัวโจกนะแบบโจกนำทีมแต่ว่าตายไปแล้วโจก ฟื้นฟูต่อเนื่องอืมพ่นไฟนัดเดียวรู้เรื่องครับผมมาขอโทษได้ไหมขอแบบว่าตบทีนึงผมตายอย่างเงี้ยเออเหมือนเราไปตบบอดมากกว่าเออเรียบร้อยครับผมยกที่สองเริ่มได้ มานี่คือ Skylander นะครับผม monster หลากหลายมาก มา นี่พ่นไฟเอ้ยเหมือนว่าทีมผมเนี่ยจะเป็นเน้นไฟอย่างเดียวเลยนะเออ อืมยิงเข้าให้ นี่ มา Enemy Turn มันตีเราไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย ลูกไฟแมกมาเป็นไง งานภาพสวยไหมล่ะ เออ เคลียร์ด่านสำเร็จมาเลยเล็กใหญ่ไม่เคยกลัวขอแค่ลีลาเด็ดหมายถึงลีลาในการใช้ skill เออในการต่อสู้ปะโถ เอาเลยครับอืมอืมค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยค่อยสมน้ำหรือเปล่า <laughs> โดนนัดเดียวตาย ซอมบี้เมด เฮ้ยนั่นซอมบี้เมดนี่นะไงมาอยู่นี่ระวังตัวให้ดีนะซอมบี้เมดเป็นหนึ่งในวายร้ายของกลุ่มที่โหดที่สุดดูนั่นเขากำลังคุยอยู่เออเราซอมบี้ที่น่ารักของข้าอยากเล่นอะไรสนุกสนุกไหมกูพากไม่ทันแล้วถ้าพวกเจ้าได้เห็นพลังต้องตื่นเต้นมากกว่านี้พลังพวกดูมไรเดอร์ก็มีแผนกันงั้นเหรอนั่นใครน่ะไหนมาอยู่ตรงนี้ได้อะเอาแล้วเห็นเราจนได้แล้วนี่พวกเจ้าแอบฟังข้าสินะไม่ได้แอบยืนฟังเลยมาได้จังหวะเลยซอมบี้ที่น่ารักของข้าอะไรกันเนี่ยแทนที่จะได้เจอคาออดกับเป็นพวกดูมเรนเดอร์ขอโหดๆได้ไหมได้เจอบอสสักทีได้เจอบอสสักทีอืมเอาดิเอาดิรุมตบบอสโอ้โหมันยิงครับมันยิงมาแล้วไงแล้วซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอไม่กลัวไม่กลัวหรอกซอมบี้เออมาอือเฮ้ยเฮ้ยเออมันมีฮิวด้วยครับทำไมฮิวแล้วทำไมฮิวแล้วทำไมอาจารย์นะเดี๋ยวเจอนี่มือเพิ่ม เป็นไงเป็นไงเพิ่มอะไรวะ <laughs> อ่านไม่ทันด้วย เล่นเอามันอย่างเดียวเลยเออเอาลูกไฟเอ้ยแต่ว่าถึกนะเป็นบอสตัวแรกที่ผมตบมาแล้วถึกมากหมายถึงแบบช่วงต้นเกมนะเออ อืมอืมโอ้ยมันแปลงร่างได้ด้วยโอ้โห งำงำครับน่ารักเลยกัน ตัวละครน่ารักมากเลยฮะมา เออพลังเวทพลังเวทเอาดิโอ้โหเฮ้ยครึ่งหลอดว่ะเอานะเนี่ยโคตรเอาวะเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไปอือช่วยกันลุมช่วยกันลุมเรามีป้องกันอยู่ครับอย่าไปกลัวนะฮะเรียบร้อยไงนึกว่าจะเทพอะโถ หยุดหน้าข้าแพ้แล้วหยุดรังแกซอมบี้ของข้าเดี๋ยวนี้เอางั้นก็ได้แต่พวกเรามีข้อแม้เจ้ามาทำอะไรใกล้ประตูมิติแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของเจ้าข้าไม่ได้อยู่ในอานัตใครตอแหลข้าได้ยินแผนชั่วของเจ้าถึงต้องลงมือ <laughs> ถึงข้าแพ้ก็ไม่บอกหรอกข้าแต่จำวันนี้ไว้คราวหน้าพวกเจ้าต้องได้ชดใช้ มันหนีไปแล้วพลังที่ทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจแต่เรายังไม่รู้อะไรนี่นะ เออใช่ผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> Skylanders ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อนานแสนนานมาแล้วด้วยฝีมือของเราเวทมนต์ตำนานเล่าขานว่าพวกเขาเริ่มสร้างเกาะลอยฟ้าขึ้นมาถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นไงเนี่ยก็คงต้องไปโหลดต่อแล้วครับเพราะผมอ่านไม่ทัน <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องดีมีตัวละครหลากหลายมากนะครับก็หากใครที่ชอบเกมแนววางแผนสะสมตัวละครทีม turn-based นะครับอยากให้มาลองเล่น Skylanders ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ